ครับ มารวยครับ ยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้า โอ้โห ครับ คันผูกก็สิประมาณนี้ครับ ใส่โซ่บ่ได้ครับ นี่ครับพิทบูลครับ ถามว่ามักมักบ่ครับปล่อยมักครับ เอาแล้วครับ <laughs> โอ้โห มารวยครับ ปกติมารวยสิบ่ค่อยได้ผูกเด้อครับ ก็สิ ปล่อยครับ ครับผูกก็สิประมาณนี้ครับ เมื่อยแล้วครับ นี่ช่วงเช้าครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิปล่อยแล้วครับ เอา <laughs> มารวยนี่สิรู้เลยเอา เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย ครับ น้ำตาลก็ผูกไว้ซะก่อนครับ พอพอออกจากกรงมาก็สิประมาณนี้ครับ ผูกใส่โซ่ไว้ซะก่อนครับ น้องน้ำตาลครับ อีกบ่ดนครับเหลือบ่ถึงสิบมื้อครับ
เออแม่ปล่อยเดี๋ยวแม่ปล่อยเดี๋ยวแม่ปล่อย
น้องน้ำตาล ลูกเพิ่นก็สิออกมาแล้วครับ
เงียบก่อนเงียบก่อน
ตาล
เงียบก่อนเงียบก่อน
อ้วนแฮงครับบวมครับ
คอยก่อนคอย
ท้องเพิ่นใหญ่ครับ ตาลครับ
เอาคอยคอยคอย
เพิ่นสิบ่มักขังครับ ถ้าปล่อยก็สิ ประมาณนี้ครับ อยู่ กับเราได้ครับสบายสบายครับ ถ้าขังนี่ก็สิเกิดความเครียดครับ
รวยรวยรวย
เพราะว่าเพิ่นถามว่าขังบ่ก็ต้องขังครับเพราะว่า สายพันธุ์นี้เพิ่นก็ค่อนข้างสิ เป็นตาย้านครับ ผู้บ่สนิทกับผู้บ่เคยเลี้ยงครับ ค่อนข้างสิดุจักหน่อยครับ ครับ ออก ย่างครับ ยามมื้อเช้าครับ เขาคักสิไปเร็วน้ำตาล ครับมารวยมา <laughs> แต่ก่อนนี่ขังครับบ่เคยปล่อยมานำกันครับ น้ำตาลกับมารวยนี่สิบ่ค่อย เข้ากันบ่ได้ครับ บัดนี้ด้วยความว่าน้ำตาลมันบ่ได้ถูกขังครับปล่อย ก็เลย อยู่นำกันได้แบบ สบายสบายครับ ครับออกมาก็สิประมาณนี้ครับเบาครับ มารวย <laughs> ครับ น้ำตาล มาใหม่ๆครับ ด้วยความว่า เพิ่นบ่ค่อยได้ปล่อยครับ เข้ากับหมู่บ่ได้ครับ ส่วน มารวยครับปล่อยปล่อย ประจำครับมารวยครับ ไปแล้ว <laughs> บ่ค่อยได้ ใส่โซ่ไว้เด้อครับมารวยปล่อยสิปล่อย อยู่เรื่อยๆครับ รวยมารวยมา รวย ครับด้านนั้นสิเป็นถนนใหญ่ครับ อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาปล่อย จนชินก็เอาแล้วเบาครับ มารวยถ้าถือขังหน่อยหนึ่งก็ไว้ที่ออกอาการ โวยวายครับ <laughs> อยู่กับน้ำตาลครับ <laughs> น้ำตาลมาหักกัน <laughs> ครับ ไปได้หยังไปกัดด้วยครับรวยมา รวยมาเร็ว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  รวย บ่ให้อยู่นิ่งเลยครับเลย เออ เอาครับไป เอา เข้าป่าครับ มารวยนี่แข็งแรงครับ เพราะว่า ออกมาก็สิ บ่อยู่บ่เซาไปจั่งซี้เลยครับ ประมาณนี้ครับ เอา เอาเอา หน่อยนักหน่อยหนามาเลยสิย่างครับมีแต่แล่นอย่างเดียวครับ ตาลครับ ตาลนี่ก็อยากแล่นคือกันครับแต่ว่าปล่อยมันได้ครับเพราะว่าเพิ่น ท้องใหญ่แล้วครับ เหลืออีกบ่ถึงสิบมื้อครับบ่ถึงสิบมื้อแล้วครับ ใกล้แล้วครับ เพราะว่า ท้องเพิ่นแฮ่งเริ่มใหญ่ขึ้นซุมื้อครับ ครับเบิ่งครับ เริ่มสนิทกับลุงรัฐแล้วครับ เพราะว่าอยู่นำกันมา เดือนสองเดือนแล้วครับ ความผูกพันก็มีครับ อ้าว รวย ว่ารวยเข้าป่า รวยมารวยมาเร็ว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  เอาแล้ว หน่อยครับว่ารวยสิย่าง ครับ ไปแล้วครับ มาอีกแล้ว ส่วนน้ำตาลครับ ติดท้องครับ ท้องเพิ่นใหญ่ครับ ใส่น้อเนาะ เข้าป่าครับ เข้าปองนี่ครับไปออกคุณครับ แล้วครับแล้วมาเลย ทางคุณสิมี เจ้าของพื้นที่มันอยู่ครับ ไปครับมาเลย เขา ทางตันครับ บ่มีหยัง เออ คำว่าอยู่ซื่อๆบ่มีจักเที่ยวโลด เอาเอา นี่บ่เคยมาจักเที่ยครับ เป็นทางมาครับ เข้าหลังหมู่บ้านมันครับ ด้านนี้สิเป็นกำแพงล้อมครับไปบ่ได้ครับ ตายครับ เข้าไปกันครับ <laughs> เข้าไปแล้วทางนี้สิเป็นป่ารกครับออกบ่ได้ครับ ครับหลังจากเข้าไปในป่าได้สักพักหนึ่งครับ ตาลครับ ครับผมใจเย็นๆครับ เอฟ ซี พี่น้องเฮาครับ ลูกน้องน้ำตาลครับ ทั้งโทรมาเสมอครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ แต่ว่าก็รอครับ ราคาก็ยังบ่ได้เห็นลูกเพิ่นเลยครับ ว่าลูกเพิ่นออกมาหน้าตาสิประมาณใดครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันครับราคาครับ เดี๋ยวลุงรัฐที่ถ่ายให้เบิ่งแม้กระทั่งคลอดออกมาครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆลูกน้องน้ำตาลครับเพิ่นพ่อเพิ่นใหญ่ครับใหญ่พ่อใหญ่น้ำตาลกันตัวใหญ่แฮงครับ น้องน้ำตาลครับ อากาศยังหนาวอยู่นะครับยามมื้อเช้า บรรยากาศครับ อันนี้ช่วงแปดโมงกว่าๆครับ เย็นครับเย็นเย็นอยู่ครับ แต่ว่ายังมีก็มีแดดอยู่ครับ กลางคืนนี่หนาวแฮงครับ ส่วนมารวยไปครับ เหลือแต่น้ำตาล ตาลครับมารวยครับ โอ้ยเออครับนี่คือเพิ่นมักครับ ปล่อย ให้เพิ่นมีอิสระนำครับ ปล่อยออกกำลังกายยามมื้อเช้าครับยามมื้อแลงยามเที่ยงแฮ่งดีครับ หลายๆเวลา คือว่าเพิ่นสิบ่ได้เครียดครับ ถ้าอากาศหนาวก็ค่อนข้างสิดีอยู่ครับ แต่ว่าคันอากาศร้อนนี่สิเมื่อยเครียดเร็วครับ อารมณ์ก็สิหงุดหงิด แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงถูก เอ่อวิธีครับ พาเพิ่นออกกำลังกายนำแล้วก็ให้ความใส่ใจดูแลครับก็สิบ่ดุครับ จั่งมารวยนี่บ่เคยผูกตลอดครับต้องปล่อยครับปล่อยก็ประมาณนี้ครับ นี่คือชีวิตมารวยครับ แต่ว่าน้ำตาลนี่ปล่อยแนวนั้นบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นกำลังท้องใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวย้านมีผลกับลูกในท้องเพิ่นครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ